ใหม่ไวต้าสควีซน้ำลิ้นจี่ผสมวิตามิน หอมหวานสดชื่นได้ทุก gen ลองเลย หมูหยองพิกกี้ดอ
เข้ามาสิ
อืม เออ ห้องมืดจัง
อ๋อเดี๋ยวพิมพ์เปิดไฟให้นะ
โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพีมก็เป็น FC เราขนาดเนี้ย
เฮ้ย อย่านะกี้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยตรงนี้ก็มีแฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ได้กี้ห้ามดู
ดูหน่อย
อ๋อไม่เอาหันมานี่เลยห้ามดู
ไม่ต้องอายหรอกพี่แพรอะเล่าให้เราฟังหมดแล้ว ว่าพีมอะ crazy เราขนาดไหน
โห กี้ก็คลั่งรักเราเหมือนกันนั่นแหละ
เออแล้วนี่ เธอไม่แกะของขวัญที่เราให้หน่อยเหรอ
ต้องแกะด้วยเหรอ พิมพ์ว่าจะแอบแกะคนเดียวซะหน่อย
แกะเลยสิ แกะเลยแกะเลย
อืม แกะเลยก็ได้ อะไรนะเนี่ย โห น่ารักจังอ่ะ
ชอบไหม
อืม ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก อุ้ย ทำอะไรอ่ะ
นี่ เราแค่จะเปลี่ยนให้เห็นพิมพ์ใส่ไว้ที่ข้อมือแล้วกลัวมันจะขาดอะ เปลี่ยนเส้นดีกว่า
อืม
ชิป นี่ ใส่เส้นนี้ดีกว่า
แล้วไป คิดว่าจะเอาคืน
สวยจัง สุขสันต์วันเกิดนะพีม เราขอให้พีมมีความสุขมากๆ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำนะ สาธุ
<laughs> สิ่งที่พีมต้องการมากที่สุดอะนะ ก็คือการที่พีมได้อยู่กับกี้ ได้มีความสุขกับกี้แบบนี้ไปจนแก่เลย
จนแก่เลยเหรอ
ทำไมอะ จนแก่ไม่ได้หรอกี้
ก็ได้ก็ได้ งั้น เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่เลย
สัญญานะ
อืม สัญญา
โอ้ย อืม นี่ไง อ๋อ
เจ้าตัวเฮ้ย
เฮ้ย กี้ไปหลบตรงนั้นทำไม โอ๊ย มาดิมาดิ แป๊บนึงนะคะ ไม่ดีอะ
อ่ะ ทำอะไรอะทำไมเปิดประตูช้าจัง
พอดีว่า พีม
อ้าว กี้เอง
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะ
พอดีกี้ช่วยพีมเอาของขวัญขึ้นมาเก็บนะคะ
อืม
ของขวัญ ต้นไม้ เอาไว้ไหนดีอะพีม ไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเราหาที่เอง ได้ได้ ตรงนี้ไม่น่าดี นู่นดีกว่า
คุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
สุขสันต์วันเกิดจ้ะ พ่อขออวยพรให้ลูกเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะ ของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญ ช่วยเก็บค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วก็ตามลงไปข้างล่างด้วยนะ พี่บุตรกับครอบครัวเขามาร่วมงานกับเรา
ต้องไปด้วยเหรอคะ
ไปสิ จะเสียมารยาท พี่กับครอบครัวเขาอุตส่าห์มาอวยพรวันเกิดเรา
โอเคค่ะ เกือบไปแล้วเจ็บไหมเจ็บไหมอะ
โอ้ baby โทรหาแน่เด้อกดเบอร์ที่อายยังจำแหกออกจากวงล้อมไปคตีเหมือนใจ
พี่ชายใครวะแม่งโคตรติงตองเลยใช่ปะ เออ เย้ เนี่ยแบบเลือกเพลงใหม่ไปเลือกเพลงใหม่ไปเออไป
พิมพ์ ขอเวลาส่วนตัวสักครู่นะครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะพิมพ์
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ขอให้พีม
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พีมขอตัวไปหาเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิพีมพี่กูอุตส่าห์มาตั้งไกลอ่ะไม่คิดจะคุยกับพี่มากกว่านี้หน่อยเลยเหรอ
พีมไม่รู้จะคุยอะไรอะค่ะ ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวพีมเว้ย
ขอตัวนะคะ
ใครวะมึง เห็นพีมบอกว่าเป็นลูกเพื่อนพ่ออะผู้ค้าบริษัท
กูว่าแล้วเพราะว่าสายตาที่มองพีมเนี่ยแม่งกะรวบกิจการชัดๆอีกี้กูว่ามึงมีคู่แข่งแล้วว่ะ
แล้วมึงจะพูดให้กูกังวลเพื่อ
เอ้าเรื่องจริงเฮ้ยมึงกูคิดอะไรดีๆออกแหละมึงรอดู
อ่ะทุกคนทุกคนคะทุกคนคะไหนๆเนาะเราก็มีแขกคนใหม่มานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเชิญพี่เขาขึ้นมาร้องเพลงค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนขอเชิญพักกบ
พบกับ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
หมี
ยะ
ปุ่นครับ
อ๋อพี่ปุ่นขอเชิญพี่ปุ่นขึ้นมาร้องเพลงค่ะทุกคนขอเสียงปรบมือพี่ปุ่นด้วยค่ะ
No way เดี๋ยว no ร้องไม่เป็น
โอ้ยสักเพลงนะคะพี่ปุ่นสักเพลงนะคะ
ไปเถอะจริงเหรอมัม
เราร้องดีมากลูก
เอาเลยลูก
ต้องโชว์หน่อยสิ
Alright.
ขอเสียงปรบมือพี่ปุ่นหน่อยค่ะทุกคน
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเลือกเพลงเดี๋ยวหนูเลือกเพลงให้ค่ะ
เพลง โอเค
งั้นเป็นเพลงนี้แล้วกันนะคะ
โอ้อันนี้ได้อันนี้ได้โอเคโอเคโอเคอย่า
อ่ะยะ
ท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับอย่างดีก็ได้แต่ร้องท้องไม่รับสักอย่างอะไรมันก็ไม่รับก็ไม่รับก็ไม่รับก็ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเธอคนเดียวท้องฉันก็ไม่รับก็ไม่รับอย่างดีก็ได้แต่ร้องท้องฮะไงนะมัมแดด No.
พีมขอตัวนะคะ กี้มันไม่มีอะไรจริงๆนะพีมขอโทษ จริงๆ
เราไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ พีม
คะคุณพ่อยังไม่นอนเหรอคะ
พ่อยังไม่ง่วงแล้วนี่เพื่อนๆกลับหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
พี่ปุ่นให้ของขวัญอะไรเรา
ไม่รู้เลยค่ะ พีมยังไม่ได้แกะดูอะแล้วก็ไม่สนใจด้วย
พี่เขาตั้งใจมาหาเรามากเลยนะ เราควรจะทำตัวดีๆแล้วก็พูดจาดีๆกับพี่เขาหน่อย
พีมไม่ได้อยากจะคุยด้วยอะไม่อยากสนิทค่ะ
แต่พ่ออยากให้เราสองคนสนิทกันไว้นะ
ทำไมอะคะ
พ่อก็เห็นว่าเราสองคนเนี่ยเหมาะสมกันดี ต่อไปถ้าคบหากัน พ่อก็จะสบายใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัทมากนะ
คุณพ่อคะ พีมไม่เคยคิดที่จะชอบหรืออยากจะคบกับพี่ปุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ พีมขอตัวนะคะ พยาบาลพีมมาให้บริการแล้วค่ะ พีม กี้ ถุงนี้ของใคร
Somewhere Somehow โยโกโซนิฮงเอวันเสาร์ที่ 20 กันยายนนี้ ณ สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ ราคา 1,200 บาท 800 บาท และ 600 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ thaiticketmajor.com
รักปากแข็งดูฟรีที่ YouTube อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง IDOLFACTORY Official ไว้ด้วยนะคะ
Follow and hit notification bell on IDOLFACTORY Official.